วันนี้มาชวนทำอาหารตุรกีนะคะ ที่บ้านมีนาทำทุกอาทิตย์เลย เรียกว่าเบเรกนะคะ อยู่ที่ไส้ที่เราใส่ลองทำกันดูนะ ยิ่งรีดแป้งบางยิ่งอร่อย ตัวนี้ค่ะเขาจะมีกรรมวิธีการทำหลายสูตรหลายแบบเลย แต่ส่วนมากนะคะ บ้านมีนาจะทำแบบนี้ นี่ วันนี้เป็นไส้ถั่วนะคะ บอกเลยอร่อยมาก วันนี้มีนาจะมีเมนูง่ายๆมาฝากอีกแล้วนะคะ มีแค่แป้งสาลีอเนกประสงค์ เท่าไหร่ก็ได้ น้ำและเกลือ ทำไมคุณมีนาพูดแบบนั้น มีนาทำแค่ให้ลูกทานแค่2แผ่นนะ อันนี้ก็พูดตรง แต่วันนี้จะใส่เป็นไส้ถั่วนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ เกลือเล็กน้อย แล้วก็น้ำค่ะ น้ำก๊อกธรรมดา หรือว่าน้ำดื่มเราเนี่ยแหละค่ะธรรมดา อ่ะ เสร็จแล้วเราก็นวดค่ะ ใช้แป้งใช้น้ำขนาดไหนก็ได้ นวดให้แป้งเนี่ยนะคะ เขารวบกันเป็นก้อน เสร็จแล้วค่ะ คุณมีนาโกรธใครมาใช่ไหม ไม่ได้โกรธ กระแทกแป้งแสลงเชียว แบ่งค่ะ เอามือบีบปึ๊บ แบ่งแป้งออกเป็น2ก้อน เท่านั้นเอง ก้อนหนึ่งวางไว้ก่อน อีกก้อนหนึ่งก็เอามารีดเลยค่ะ รีดให้มันเป็นแผ่นบางๆได้เลยค่ะ โรยแป้งแบบนี้ มีนาก็ทำบางได้แค่นี้อ่ะ บางมากกว่านี้มีนาไม่ได้ละ ตัวนี้นะคะเป็นถั่วลินเดนนะคะ เอาไปต้มให้สุก แต่เป็นสีเขียวนะ ถั่วลินเดนสีเขียว ผัดกับหอมใหญ่นะคะ ผัดน้ำมันหรือผัดเนยก็ได้ค่ะ แล้วก็ผักชีลาวฝรั่งนะ ต้นพาสลีย์ แล้วก็พริกเกาหลี อย่างเงี้ยค่ะ แค่นี้อร่อยด้วย ปรุงด้วยเกลือพริกไทยตามรสที่เราชอบ เดี๋ยวมีนาจะฉีดน้ำมันไปหน่อยนึง เป็นตัวนี้นะ หรือใครจะใช้เป็นเนยละลายก็ได้ค่ะ เผอิญเนยละลาย เนยหมด แล้วเราก็ทำเป็นแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องใส่ไปเยอะ ตัวนี้อร่อยนะ ประโยชน์ด้วย ปิดค่ะ แค่นี้ แล้วก็ไปนาบกับกระทะได้เลย แบบนี้ กระทะนะคะ ฉีดน้ำมัน หรือทาเนยก็ได้ เราก็ฉีดน้ำมันลงไปค่ะ หรือทาเนยละลายก็ได้นะคะ หรือว่าทาเนยธรรมดา แล้วก็นาบกระทะทั้งสองด้านเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเราปิดแป้งให้สนิทไม่มีรูอากาศเลย เขาจะพอง นะคะ อย่างแผ่นนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนอีกแผ่นหนึ่ง มีนาปิดไม่สนิท เขามีรูอากาศนะคะ นี่ เราจะรู้ได้ไงแป้งสุก เขาเหลืองเขาก็สุกค่ะ แป้งพวกนี้มันสุกง่าย ยิ่งเรารีดแป้งบางนะ มันจะยิ่งอร่อย ถ้าแผ่นนี้มันมีรูค่ะ มีนาปิดรอยต่อไม่สนิท
สุกนะคะตัวนี้
เขาก็เลยไม่พอง
คือเราจะใช้ทอดด้วยเนยก็ได้ค่ะใส่เนยไปน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
บางคนบอกโอ๊ยตายแล้วทำไมของพี่ไม่พองแบบคุณมีนามันอยู่ที่การปิดแป้งค่ะ
แล้วเขาก็จะหอมแต่เผอิญเนยมีนาหมดมีนาก็ใช้น้ำมันพืชธรรมดานี่แหละค่ะ
ถ้าปิดดีๆเนี่ย เขาจะพอง เสร็จแล้วค่ะ ถ้าร้อนๆจะกรอบ ถ้าไม่ร้อนจะไม่กรอบนะคะ เป็นแบบนี้ไปค่ะ เดี๋ยวไปตัด ส่วนอันนี้นะคะ มีนาทำอีกรอบค่ะ ใส่ชีสค่ะ มอสซาเรลล่าชีสให้ลูก ทำไมเขาพองรู้ไหม เพราะเขาไม่มีรู เราจะต้องปิดให้สนิทสนิทเขาถึงจะพอง เดี๋ยวจะถามว่าตัวนี้ทานคู่กับอะไร ตัวนี้ทานคู่กับชา ทานคู่กับซุป ทานคู่กับสลัด ทานคู่กับอะไรก็ได้ทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่ว่าลูกมีนากินแต่ช็อกโกแลตนะ พวกสุขภาพน้องก็กินนะคะ อยากกินใช่ไหม มาค่ะ เดี๋ยวทำให้กิน ลองทำดูนะคะ ตัวนี้ทำง่ายนิดเดียว ที่ตุรกีเรียกบอเรก นะ แป้งมันบาง ยิ่งแป้งบางยิ่งอร่อย แต่อร่อยมาก